มหาวิทยาลัยรามคำแหงที่หัวหมากนะครับเป็นภาพเก่าในอดีต วันนี้จะพาย้อนกลับไปสามสิบเจ็ดปีนะครับ เรียกว่ารามหนึ่ง คนที่ขับรถเก๋งมาก็คือพระเอกของเรื่องครับคุณธนงศักดิ์สุภการนะครับ ส่วนเอกของเรื่องก็จะเป็นคุณอรพันธ์ผ่านทองนะครับ นี่คือสภาพบริเวณของรามคำแหงนะครับจะมีซุ้ม แต่ละจังหวัดนะครับแต่ละท้องที่นะครับแต่ละสถานที่ให้นักศึกษานั่งแบบนี้แหละครับก็จะจับจองกันนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนี่ผมเรียนจบไปแล้วนะครับผมเข้าไปเรียนรหัส สองห้าสองสี่นะครับก็จบ ซัมเมอร์สองห้าสองหกนะครับนี่คุณ ธนงศักดิ์สุภการนะครับช่วงที่เรียนก็จะเห็น มีหนังไปถ่ายหลายเรื่องนะครับก็คอยดูเหมือนกันนะครับว่า แต่บางทีเขาไม่บอกว่าเรื่องอะไรนะครับก็ยากนะครับที่จะตามดูนะครับก็อาศัยมาตามดูจากแผ่น วี ซี ดี หรือว่า ม้วนวิดีโอนะครับในภายหลังก็เลยรู้นะครับว่าอ๋อเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ คุณอรพันธ์พานทองนางเอกนะครับอยู่ในกลุ่มที่แสดงเป็นนักศึกษานะครับ ก็จะ มีคนมานะครับผู้ชายที่ใส่เสื้อลายลายนี่ เดี๋ยวดูหน้าอีกทีหนึ่งนะครับคล้ายๆว่า เหมือนตัวประกอบนะครับแต่ว่าเหมือนต่อมาจะเป็นพระเอกหรือเปล่านะครับไม่กี่เรื่องนะครับ เห็นไหมครับหน้าตาคล้ายๆคน ที่เล่นหนังเป็นพระเอกอยู่ ไม่กี่เรื่องนะครับ นี่คือเรื่องสวัสดีความรักนะครับของสหมงคลฟิล์มนะครับผู้กำกับการแสดงก็คือคุณไพรัตน์ กสิวัฒน์นะครับ หนังเรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่โรงหนังเพรซิเดนต์นะครับ ก็แสดงว่าต้องถ่ายในราวปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับที่น้ำท่วมรามนี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบเจ็ด นี่ก็ถ่ายหนังได้นะครับ ในฉากนี้ก็จะเห็น คุณอรพันธ์กำลังจะรู้สึกจะเหมือนโกรธกับคุณธนงศักดิ์อยู่ในเรื่องนะครับ คุณธนงศักดิ์ก็จะเข้ารถจะจะขับรถมารับแต่คุณอรพันธ์นี่ไปกับคนอื่นนะครับ หนังก็จะถ่ายอยู่แถวแถว เรียกว่าลานพ่อขุนนะครับหน้าคณะมนุษยศาสตร์นะครับแล้วนี่ก็คือหน้าหอสมุดนะครับ หอสมุดรามนะครับที่เดินออกมานำหน้าก็คือคุณ สมศักดิ์ชัยสงครามนะครับ ก็ติดป้ายข้างบนเหมือนกับมาประชุมนักธุรกิจชื่อดังนะครับก็ไปใช้สถานที่ของ รามคำแหงถ่ายหนังนะครับก็แค่เดินออกมาแล้วครับไม่คงไม่มีการประชุมจริงๆหรอกครับก็แยกย้ายกันนะครับแล้วก็ แหละครับคุณดูตู้โทรศัพท์สาธารณะสมัยก่อน <laughs> ต้องยืนแถวเยอะเลยนะครับนี่ครับหน้าหอสมุดรามคำแหงนะครับ นักศึกษาก็ เป็นภาพที่คุ้นเคยกันนะครับเห็นบ่อยๆนะครับสมัยแต่ก่อนเวลาเรียนที่รามนะครับนอกจากจะเป็นตัว เรียกว่าเป็นตัวดาราดังๆจริงๆจะไปยืนมุงนะครับแต่เขาก็ประกาศให้ออกนะครับ ไม่งั้นจะถ่ายหนังไม่ได้ดูพระเอกนะครับคุณธนงศักดิ์สุภการนะครับ เดี๋ยวคุณอรพันธ์เห็นแล้วก็ ไม่พอใจนะครับงอนกันนะครับก็เลยขึ้นรถไปกับคุณสมศักดิ์ ไปนะครับแล้วก็เกิดเรื่องแหละครับตามสไตล์นะครับพระเอกก็ตามไปช่วยทีหลังนะครับ ก็เป็นหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่บันทึก แล้วก็ เก็บภาพในอดีตของรามคำแหงรามหนึ่งที่หัวหมากไว้นะครับ ก็น่าจะเป็นการถ่ายทำในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับเพราะว่าหนังฉายต้นปี สองพันยี่สิบแปด นะครับ เห็นไหมครับคนเห็นเขาถ่ายหนังก็ยืนมุงนะครับ เวลาถ่ายหนังอย่างนี้จะไม่ จะไม่เหมือนอย่างที่เราเห็นนะครับจะเห็นแค่คุณธนงศักดิ์ยืนมองกล้องนะครับ คนขับรถคุณสมศักดิ์ก็จะขับผ่านกล้องนะครับ เวลาดูก็ถ่ายหนังนี่ก็งงเหมือนกันนะครับว่าเป็นหนังได้ยังไง หนังเป็นเรื่องของการตัดต่อครับก็จะหมดเพียงเท่านี้แล้วครับสำหรับรามคำแหง